สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Loengnok Toys นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปรีวิวคลิปแรกนะครับที่รีวิวเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะเดี๋ยวขอคิดก่อนจำไม่ได้ว่าเคยรีวิวไปยังแต่คิดว่าน่าจะยังนะนี่แหละเดี๋ยวว่าเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับนี่นะครับคือน้อง Nezuko นะครับ Nezuko จากค่าย จี ไฟว์ Studio นะครับ Nezuko ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าไทยมานานมากนะครับนานแบบโอ้โหแม่เจ้าน่าจะหลายเดือนมากๆนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวชิโนบุนะครับและทีนี้เนี่ยตัวที่จะออกมานะครับที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวทันจิโร่แต่ว่ารู้สึกว่าทันจิโร่เนี่ยจะเปิด pre นะครับก่อน Nezuko นะครับก่อนชิโนบุนะแต่ดันไปเสร็จทีหลังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตัวไหนมาก่อนแล้วก็เล่นก่อนเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลายดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ของค่าย จี ไฟว์ เนี่ยต้องบอกว่า run แบบรุนแรงนะครับลายเสาหลักเนี่ยก็จะมีเรนโงคุมี มิซึริโอ้โหต้องบอกว่าเยอะนะครับเยอะมากนะแล้วก็มี เซนิสึที่เป็นเพื่อนของทันจิโร่นะครับอินเนสเกะนะครับอะไรอย่างเงี้ยโหต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะครับออกมาเยอะมากนะครับในช่วงนี้เนาะออกมาให้ pre-order นะครับซึ่งก็ยัง pre-order ได้อยู่นะครับท่านใดที่สนใจนะก็ทักเข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับ Link ของทางร้านนะครับที่เป็นเพจ Facebook เนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ โอเค ก็ คือดองไว้นานมากนะครับสำหรับงานชุดนี้เนาะแต่ก็โอเคได้เวลาแกะสักทีนะครับ <laughs> อ่ะตัวนี้ Nezuko นะครับผมสูโอ้โห number สวยด้วยนะครับศูนย์ สาม ห้านะครับนี่ นี่คือ Nezuko จาก จี ไฟว์ นะครับแพ็คโฟมสีดำนะครับก็เห็นหลายคนแกะไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่างานเนี่ยค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรแพ็กเกจนะครับจะมาในลักษณะอย่างนี้เลย นี่ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวแกะมาดูก่อน น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างแต่ว่าเอ้ย Nezuko นี่แจ่มมากอ๋อฝั่งนี้จะเป็น part มือโอ้มือมืออสูรนะครับ part มืออสูรโอ้โหโคตรเท่อ่ะก็ของผมนี่ถือว่าโชคดีหน่อยนะครับเอ่อออกมาได้อุ้ยเห็นกางเกงในด้วยออกมาได้แบบ perfect นะไม่มีรอยแตกหักอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัวฐานออกมาเออฐานเขาทำมาแบบ แปลกเลยนะในงานตัวเนี้ยใส่เข้าไปน้องแบบกำลังจะพุ่งนะแล้วก็มีมือเฮ้ยสวยว่ะก็ไม่แน่นนะมันไม่ใช่แม่เหล็กมั้งเนี่ยรู้สึกว่ามือเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่ก็ได้อยู่ขาก็ไม่แน่นนะครับหากาวดินน้ำมันมานะครับเผื่อมันหลุดมันร่วงนะครับอันตรายนะหมดแล้วนะครับชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับก็คือตัวฐานนะครับตัวฐาน ตัวละครแล้วก็ part มือนะครับก็มีสามช่องสาม part นะครับใส่เข้าไปแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะ เป็นไง น่ารักไหมเออนี่เป็นงาน สเกล ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับของค่าย จี ไฟว์ ที่เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะครับการ์ตูนนี้กำลังมาแรงนะครับในช่วงที่ The Movie เนี่ยเข้ามาในไทยใหม่ๆก็บอกว่ากระแสรุนแรงมากนะครับแล้วก็อนิเมะก็สนุกมากนะครับกระแสแบบว่าทำให้ figure หลายๆตัวเนี่ยราคาขึ้นงานเรซินหลายๆตัวราคาขึ้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่ากระแสนี่แบบพุ่งปี๊ดเลยยิ่งตัวนี่นะครับเซนิสึนะครับเซนิสึเนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่ายเนี่ยได้ผลิตออกมาเยอะมากหลังจากที่อนิเมะเนี่ยมันเข้าไทยนะครับเนื่องจากว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับสายฟ้าเนี่ยคนไทยชอบถ้าเป็นวันพีซก็จะเป็นเอเนลนะครับเออถ้าอะไรที่แบบว่าเทพ God เอเนลอะไรเงี้ยคนไทยจะชอบนะถ้าเป็นแบบหน้า Demon Slayer นะครับก็อะไรที่เป็น สายฟ้าเหมือนกันเซนิสึเป็นสายฟ้าใช่ไหมคนชอบนะครับราคาพุ่งปี๊ดเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าต้องขอบคุณ The Movie นะครับที่เข้าประเทศไทยแล้วทำให้กระแสอนิเมะแล้วก็รวมมาถึงนะครับวงการของสะสมนะครับก็ดีไปด้วยนะครับคนก็เข้ามาเยอะขึ้นนะครับวงการมันก็คึกคักขึ้นเนาะเออไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับของน้อง Nezuko นะครับผมนี่ซึ่งเป็นน้องสาวของทันจิโร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าสวยและเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวจะมาให้คะแนนกันหลังจากดูรายละเอียดกันนะ ไป let's go โอเคครับท่านมาเรามาดูรายละเอียดของงานชุดนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะขอถอดออกเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายๆเนาะอันนี้เป็นส่วนของฐานนะครับฐานนี่จะออกออกแบบมาแบบนี้เลยนะเป็นเหมือนกับหิมะนะครับแล้วก็เป็นตัวเอฟเฟกต์ที่มันเป็นเหมือนกับของอสูรนะครับเป็นสีแล้วก็มี part ใสอีก part หนึ่งนะครับที่แบบโดดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูที่เดือยใส่เดือยของตัว Nezuko นะครับนี่คือ Nezuko เนี่ยก็มีเดือยอยู่อันเดียวนะครับอันนี้ก็คือสีเนี่ยก็ลงมาได้ดีเลยเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยเสียบให้ดูทีหลังแล้วกันโอเคมาถึงตัว Nezuko นะครับตัวนี้จะแยก part ที่เป็นมือฝั่งนี้ออกมานะครับเออมันสามารถดึงออกมาได้นะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงอ่ะโอเค Nezuko นะครับนี่อ่ะให้ดูกางเกงในอู้ปิดไว้ก่อนสิบแปดบวกนะจ๊ะโอเค รองเท้านะครับนี่เป็นรองเท้าคีบนะครับแล้วก็เป็นตัวเหมือนหุ้มขาขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นชุดชุด Nezuko เนี่ยต้องบอกงี้นะว่าคือเนี้ยบมากอะชอบเลยนะครับเป็นการตัดลายดอกได้แบบดีมากนะครับแล้วก็หน้าของน้อง Nezuko นะครับผมโอ้โหแล้วก็มีเส้นเลือดเนาะเพราะว่าตอนนี้แบบเป็นอสูรเป็นอสูรแล้วแบบว่ากำลังจะใช้พลังอสูรอายัดมือเข้าไปปุ๊บนี่พลังอย่างเท่นะครับเป็นเคลียร์ใสนะครับสีออกแดงๆใสๆหน่อยสวยงามมากครับติดตรงที่ มันไม่แน่นนี่แหละนะครับ ตรงหัวของ Nezuko นะครับก็มีอ่าเหมือนโบนะครับผูกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยนะครับ สีดำแล้วก็ปลายสีส้มนะตามอนิเมะเลยนะครับ ก็มีผ้าคลุมนะครับอยู่ข้างนอกตัวนี้ก็เป็นชุดของ Nezuko นะครับผมต้องบอกว่าสวยนะ สวยเลยอ่ะนี่ก็คาบคาบไม้ไผ่อยู่นะครับอ่าถือว่าทำออกมาได้ดีเลยตัวนี้ มี decal ตามาใสกิ๊กเลยอ่ะเราก็ยัดลงไปในฐานนะครับนี่มีเดือยเดียวยัดลงไปนะครับ น้องก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ อ่าใช้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของน้อง Nezuko ตัวนี้นะครับ จากที่ผมจับคำๆอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ให้ไปเลยนะครับสิบเต็มสิบคะแนนเลยนะ เออให้เก้าแล้วกันนะครับ โทษทีนะ เพราะว่าหนึ่งคะแนนที่หักเนี่ยก็หักเรื่องเดือยแล้วกันนะครับ ที่มันไม่แน่นเนาะเออกำลังจะให้สิบเต็มสิบแล้วนะครับ <laughs> ก็ลดลงไปหนึ่งแล้วกันเนาะก็หักไปอย่างที่บอกเดือยที่เท้ากับฐานเนี่ยไม่แน่นนะครับ ต้องใช้กาวดินน้ำมันเสริมนะครับ ก็ กันหลุดกันร่วงนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนของมือนะครับ ก็ไม่แน่นเช่นเดียวกันมีสองจุดนะที่ไม่แน่นเนาะเพราะว่ามันให้เชื่อมแค่สองจุดนะ แต่ว่าเรื่องสี detail ต้องบอกว่า ดีมากนะครับ ดีมากนะ <coughs> พวกลายเสื้อนะครับ การลงสี ทำให้มันมีมิติมากขึ้นที่ชุด หรือว่าไม่ก็ที่ฐานเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ นี่คือตัวแรกซึ่งออกมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งออกมานะครับ มันออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยตัวงานเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดหวังนะใครที่ซื้อตัวนี้ไปตอนแรกผมเห็นหลายคนแกะแล้วผมรู้สึกธรรมดา ภาพโปรโมทภาพเปิด pre-order ผมก็รู้สึกธรรมดา เพราะว่ามันก็ดูพุ่งๆแบบอย่างเงี้ยเออมันมันดูแล้วมันมันแค่เนี้ย มันน้องน้องเนมันแบบพุ่งไปข้างหน้า แต่พอมาดูจริงๆนะครับ รายละเอียดหลักๆเนี่ย ชุดเนี่ยคือมันละเอียดมากนะท่านละเอียดจริงๆนะครับ ดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าชี้แค่ มันเป็นอะไรเล็กๆที่แบบเขาแบบเขาทำได้ไงวะ เขาแบบไปลงลึกรายละเอียดพวกนี้ได้ยังไงว่าแบบแล้วมันสวยมากนะครับ แล้วก็ดีคอตามาได้สวยนะครับ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยจะเป็นฐานหิมะนะครับ แล้วก็ มี เป็นเหมือนพลังของอสูรออกมาหน่อยออกเป็นสีแดงๆเนาะเออ ก็สวยแล้วก็น่ารักนะครับ แล้วก็ตรงเล็บเนี่ยนะครับเขาก็พยายามนะครับทำให้มันเป็นทำให้แบบเล็บมันแหลมมากที่สุดนะ ซึ่งมันเป็นจุดเล็กๆที่แบบ เออมัน มันดีมากนะครับ ใครที่ซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวจะ ก็คงจะ feel feeling เดียวกันนะครับ รู้สึกดีกับตัวงานนะครับ แบบเฮ้ยมันแบบจุดเล็กๆที่เขาไม่น่าจะทำได้แต่ว่ามันก็ทำได้หมดนะครับ ผมต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับ จี ไฟว์ เนาะคุณภาพงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ เนี่ยก็ต้องยกให้ จี ไฟว์ นะฮะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนไปแล้วนะครับ จี ไฟว์ นะสำหรับงาน พวกนี้เนาะโอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดมากนะครับทุกท่านใครที่อยากได้ยังอะไรนี้ก็ ต้องลองไปหาดูนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็หาให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องไปลองตั้งรับในกลุ่ม กลุ่มต่างๆดูนะครับเผื่อมีคนปล่อยเนาะเออต้องบอกว่า ดีมากนะครับดีมากนะพลาดไม่ได้ใครที่จะเริ่ม จี ไฟ ดาบพิฆาตอสูรนะครับก็รีบๆซะเพราะว่ามันเพิ่งออกมา สองตัวนะครับตัวที่สามทันจิโร่เนี่ยก็กำลังตามออกมานะครับซึ่งมันออกมายังไม่เยอะไปตามหาก็ยังมีโอกาสที่จะหาได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ออกมาประมาณห้าตัวสิบตัวแล้วเนี่ยโอ้โห จะมาตามเก็บทีหลังเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้แน่ๆนะครับเป็นไปได้น้อยมากนะเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะครบนะฮะถ้ามันออกมาขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้ยังมีแรงอยู่ก็ลุยลุยลุยเลยอย่ารอนะครับลุยเลยอย่ารอเพราะว่า ก็อย่างที่ผมแกะให้ดูนะครับผมรู้สึกว่างานดีมากนะเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมจะมาแกะชิโนบุให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาในลักษณะยังไงเนาะแต่ว่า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  ใครที่ไม่อยากไปตามนะครับ มีค่าย เอ็ก แซด Studio นะที่เปิดพีตัวแรกนะครับเป็นชิโนบุนะครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นลายเสาหลักนะครับเออ เอ็ก แซด เนี่ยเพิ่งเปิดตัวแรกนะครับในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเปิดตัวแรกก็คือชิโนบุนะครับถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้เปิดลายไหนของค่ายไหนสักค่ายหนึ่งเนี่ยก็ไปลุย เอ็ก แซด ผมบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันกับ จี ไฟ นะแค่เขามาทีหลังเฉยๆแต่คุณภาพเนี่ยต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับหลายตัวที่เป็นของ เอ็ก แซด ที่ผมแกะเนี่ยรู้สึกว่าจะหายากเกือบทุกตัวนะครับเออ ในเรื่องของ One Piece นะครับที่เป็นโซโลอ่ะ วี ไอ พี มาแล้วใช่ไหมตัวมังกรดำที่ผมรีวิวไป ลูฟี่กับลูฟี่เกียร์สี่อ่าเกียร์สองกับเกียร์สี่เห็นไหมก็ตอนนี้หาไม่ได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดไลน์ไหนนะครับก็ไปลุย เอ็ก แซด ได้เลยแต่ว่าใครที่ชอบ จี ไฟ ก็ต้องรีบหน่อยนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย